กราบสวัสดีสวีดัตกันด้วยนะฮะ มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยกับผมทำทรงสล็อตนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับเกม พี จี ของค่าย Spinix สิบหก กับพยัคฆ์แห่งโชคลาภ Fortune Tiger นะฮะ เริ่มกันเลยที่ bet ห้าร้อย เนี่ย เริ่มที่ bet ห้าร้อยนะฮะ แตกไปแล้วซองแดงมาอีกแล้ว คูณสิบหมายแรกมาเลยฮะ คูณสิบหมายแรกมาแล้วฮะ สร้อยหยกไทเกอร์นะฮะ ห้าพันบาทแตกไปแล้ว ห้าพันบาทแตกไปแล้วหมายแรก โอเคฮะไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ ซองแดงมาอีกแล้วจะเป็นอะไร โอเคฮะสร้อยหยก สร้อยหยกหยกเสือ สีเขียวอลาม คูณสิบมาอีกแล้วฮะ คูณสิบมาอีกแล้ว จะได้เท่าไหร่ฮะเจ็ดพันห้าบวกบวกไปกันต่อฮะ อันต่อไปกันต่อไปกันต่อ โอเคซองแดงมาอีกแล้วเป็นส้ม เป็นส้ม เป็นส้มคูณสิบ เป็นส้มคูณสิบจะเข้าไม่เข้า เข้ามาพร้อมวายนะ อีกผลเดียวนะ โอเคฮะส้มเข้านะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปแล้วฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ไปกันต่อเลยฮะ หนึ่งหมื่นห้าพันบาทไปกันต่อ โอเคฮะสามร้อยไปกันต่อเลยฮะไปกันต่อเลยฮะ โอเคฮะ เข้าไม่เข้าจะเข้าไม่เข้า โอเคฮะเก้าร้อยบาทเราจะเริ่ม bet ที่หนึ่งพันนะ เปลี่ยนที่ bet หนึ่งพันไปกันต่อไปกันต่ออย่างบ้าคลั่งบ้าคลั่งไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ โอเคฮะหนึ่งพันบาทแตกไปแล้ว ลิ้นพันหมดแล้ว ไปกันต่อฮะโอเคซองแดงโอเคซองแดงจะเข้าไม่เข้าฮะ สวยฮะไปกันต่อเรื่อยๆเลยมาอีกแล้วซองแดงจริงๆด้วยคูณสิบครับผมซองแดงคูณสิบจะได้เท่าไหร่นะฮะ ซองแดงเข้าอีกอันหนึ่งโอเคฮะซองแดงเข้าฮะแปดพันบาทคูณสิบแปดหมื่น แปดหมื่นบาทแตกไปอีกแล้วนะฮะแต่แปดหมื่นบาทลิ้นพันกันหมดแล้วแปดหมื่นบาทนะฮะ โอเคฮะสำหรับท่านใดที่ชอบนะแปดหมื่นบาทผมแตกแล้วสำหรับท่านใดที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วเป็นกำลังใจให้ผมกับทำทรงสล็อตนะฮะ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่นะฮะขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ